สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิตาจักรพลค่ะ
และดิฉันนางสาวศิริวรรณพันธ์สารภูมิค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมโรงเรียนนามนพิษของเราว่ามีอะไรบ้าง Let's go and find out!
โรงเรียนนามนพิทยาคม ถูกบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการรัฐดินันท์ ศิลาจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนนามนพิทยาคม และท่านรองทับทิมพร ผดุงเวียง รองผู้อำนวยการโรงเรียนนามนพิทยาคม ปัจจุบันมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสี่ คน
ค่ะ และนี่ก็คือหอประชุมโรงเรียนนามนพิษของเรานะคะ เอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆ
ทั้งภายในและภายนอกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ และเราจะใช้หอประชุมนี้เพื่อทำการประชุมผู้ปกครองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คืออาคารเรียนในการเรียนคหกรรมของพวกเรานะคะ เราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ไปกันค่ะ
นี่ก็คือห้องเรียนในการเรียนคหกรรมของพวกเรานะคะ
ในรายวิชาการงานอาชีพ คุณครูนะคะจะสอนพวกเราให้ทำขนมไทยต่างๆ โดยเฉพาะขนมเปียกปูนค่ะ
และนอกจากขนมนะคะ ก็ยังมีอาหารอื่นๆด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะสามารถสร้างรายได้ในระหว่างเรียนได้ด้วยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือห้องศาสตร์พระราชาของพวกเรานะคะ
ไปกันต่อ
อันนี้ก็คือห้องคีตะมวยไทยของพวกเราค่ะ
และเราจะใช้เรียนในรายวิชา สุขะและพละศึกษาค่ะ ไปดูห้องอื่นกันต่อเลยค่ะ นี่ก็คือลานอเนกประสงค์ของเรานะคะ เราจะใช้ทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเข้าแถวเคารพธงชาติ
และใช้ในการเล่นกีฬาต่างๆค่ะ และนี่ก็คือห้องนาฏศิลป์ของโรงเรียนเรานะคะ ซึ่งใช้ในการซ้อมการแสดงและใช้ในการเรียนการสอนในหลายวิชานาฏศิลป์ค่ะ
ต่อไปนะคะ เราจะพาทุกท่านไปชมโรงรถของโรงเรียนนามนพิษกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือโรงรถของโรงเรียนนามนพิษค่ะ
และนี่ค่ะคือสวนหย่อมของโรงเรียนของเรา เวลาพักเที่ยงหรือเวลาเลิกเรียน ก็จะมีนักเรียนมานั่งตรงนี้หรือทำกิจกรรมต่างๆค่ะ
และนี่ก็คือห้องพยาบาลของโรงเรียนนามนพิษเราค่ะ
และใช้ทำอะไรได้บ้างคะ
ใช้เวลาที่เด็กๆป่วยค่ะ เราจะให้เด็กๆนะคะ มาอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่ก็คือห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ของพวกเรานะคะ มีทั้งหมดด้วยกันสองห้องค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นภายในห้องคอมของเรานะคะ ซึ่งมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพียงพอต่อนักเรียนทุกคน และแอบกระซิบนะคะ ว่ามีแอร์ให้ทุกห้องด้วยค่ะ
เย็นสบายเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเหงื่อออกนะคะ ทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะกับห้องตัวอย่างที่พวกเราพาไปชม และนอกจากนี้นะคะ ยังมีห้องการเรียนรู้อีกหลายห้องที่พวกเรายังไม่ได้พาไปชมค่ะ
ค่ะไว้มีโอกาสนะคะ เราจะพาทุกท่านไปชมกันใหม่สำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
นั้นสมชื่อ